มาหาพ่อมาเป็นเพื่อนลูกเขาก็มาหาพ่อนั่นแหละ
มาเลยนะ
ปากแข็ง
ได้ลูกสาวเก่งขึ้นครับ
อ้าวนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ได้ลูกสาวเก่งขึ้นแล้วก็สวยขึ้นครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วจิตใจสงบครับเพราะว่าไม่ได้โดนแม่อ้อยบ่น
แม่ไม่ได้ยินดีนะแม่ไม่ได้ยิน อาจารย์ไพโรจน์นะคะที่เขียนยันให้เบส
ไม่ได้หยุดเลยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
สาธุค่ะ อาจารย์ต้องเขียนให้หนูใหญ่กว่าเดิมตอนนั้นหนูได้เท่านี้ ตอนนี้ต้องได้อย่างนี้เลยติดบ้าน หนูก็เหนื่อยใช่ไหม ตอนนั้นเบสได้ยันแล้วอาจารย์ก็บอกว่าจะรวยขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเบสก็แบบใช่เหรออาจารย์หนูเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูก็ไม่ได้รวยขึ้นนะคะก็จ้างงานได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่จ้างงานหนู จ้างได้นะคะ บ้านสองหลังแล้วก็รถอีกมากมายที่ต้องรับผิดชอบนะคะก็จ้างได้
ดูแลพ่อด้วย
อันนั้นต้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะขีดเส้นใต้เลยว่าแน่นอนอันนั้น
ดูแลพ่อด้วย
เริ่มตรงไหนคะจากข้างใน
ข้างในดิ ดีเลยสวย
ขอบคุณค่ะ
เอานะ
มาแล้วมาแล้ว ตื่นเต้นอะ อาจารย์มองเห็นไหมมันเป็นเงาไหม มันเป็นเงาไหมพี่เก่งไหมชมหนูหน่อย
เก่งครับเก่งครับ
คนร้อยคอมเมนต์ชมไม่เท่าพี่ชมคนเดียว
นี่ ครับก็เก่งเก่งมากๆก็ตั้งใจถ่าย YouTube แล้วก็ แบ่งเวลาให้ถูกต้อง และที่สำคัญก็ต้องเป็นเด็กดีก็จะไม่ตั้งใจทำงานเก็บเงินให้แม่ให้พ่อแล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว
ต่อไปนี้พี่ตรงไปไหนพี่ตรงนั่งรถหนู
แล้วมีหนูอยู่ข้างๆไหม
หนูจะส่งคนขับรถ
แล้วหนูอะ พี่ซื้อคนขับไปได้ไหม
หนูจะติด GPS ไว้กับรถ พี่ไปไหนไม่ได้ รถใหม่หนูนั่งสบายไหมคะ
สบายครับ ใครกดไลค์ ใครชอบก็กดไลค์2 ทีนะครับ
มันก็อันไลค์สิคะ
ใครชอบ
เดี๋ยวผู้ชายไม่ได้นั่งรถเลยนะ
ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ต่อไปนี้พี่ตรงไปไหนพี่ตรงนั่งรถหนู
แล้วมีหนูอยู่ข้างๆไหม
หนูจะส่งคนขับรถ
แล้วหนูอะ พี่ซื้อคนขับไปได้ไหม
หนูจะติด GPS ไว้กับรถ พี่ไปไหนไม่ได้
ใครเห็นผมที่ไหนไม่ต้องบอกเบสนะครับ
ทุกคนเราทีมเดียวกันรู้กันอยู่ รักทุกคนที่บอก บ๊ายบาย